สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 พบกันอีกครั้งนะคะ กับ Gail Style สบายใจฉันค่ะ วันนี้นะคะ Gail ทำก๋วยจั๊บญวนมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
Oh, come on.
ส่วนประกอบการทำก๋วยจั๊บญวนของ Gail ในวันนี้นะคะ มีเส้นก๋วยจั๊บญวน หมูยอ กุ้ง หมึกแห้ง ไข่ ใบโหระพา มะนาว หอมเจียว และเครื่องปรุงรสค่ะ
หม้อเดือดแล้วค่ะทุกคน เราก็จะปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใส่ปลาหมึกแห้งลงไปในหม้อได้เลยค่ะ ใส่เส้นก๋วยจั๊บญวนของเราลงไป
Oh, you're so funny.
คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะ เส้นเริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็ใส่หมูยอลงไปได้เลยนะคะ ตามด้วยกุ้ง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  ใส่กุ้งลงไป ตีไข่ป๊อปแป๊ะ โอเค ปิดฝาหม้อได้เลยค่ะ เย็น เป็นยังไงเอ่ย ว้าว ใส่ใบโหระพาลงไปให้หอมนะคะ ปิดไว้สักพักแล้วค่อยมาดูอีกทีค่ะ
ว้าว สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตจัดใส่จานก่อนนะ จัดจานเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก๋วยจั๊บญวน by เชฟ Gail เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหม Gail ปรุงรสเพิ่มเติมนะคะ ด้วยพริกป่นจ้า ทานคู่กับแหนมแล้วก็ผักกาดดองค่ะทุกคน มาค่ะ หิวแล้วค่ะ ลงมือกันเถอะ นี่ มาค่ะทุกคน ก๋วยจั๊บญวน เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ
นี่ กินจนจะหมดแล้วค่ะทุกคน ทำเองกินเองแซ่บเองนะคะ
แหนมหมดแล้ว มะกาดดองหมดแล้วค่ะ อร่อยนะ ตีพุงเลยค่ะวันนี้แน่นมาก แหมก๋วยจั๊บญวนฝีมือตัวเองเนาะ กินเองอวยเองอร่อยเองนะคะ อิ่มเองด้วย <laughs> สำหรับวันนี้ Gail ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Gail ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อันยอง เราเจอกันใหม่นะคะ